ความเป็นมาของบ้านไสไขว้ หมู่ที่ 12 ตำบลวังหิน อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช อาณาเขตของหมู่ที่ 12 ทิศเหนือติดกับหมู่ที่ 7 ตำบลวังหิน อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศใต้ติดกับหมู่ที่ 13 ตำบลวังหิน อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศตะวันออกติดกับหมู่ที่ 7 ตำบลเขาโร อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช หมู่ที่ 10 ตำบลเขาโร อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศตะวันตกติดกับหมู่ที่ 7 ตำบลวังหิน อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่ทั้งหมด 2,400 ไร่ หรือ 3.84 ตารางกิโลเมตร ที่มาคำว่าไสไขว้ จากคำบอกเล่าของนายนาคกับชนะ เล่าว่านางเด่นสังกะโชกภรรยาของผู้ใหญ่บ้านขณะนั้นมีนางหมุน นางปาน นางพึ่งกับชนะ มารดาของนายนาคกับชนะ ผู้บอกเล่าเรื่องราวของหมู่บ้าน และเพื่อนอีกจำนวนหนึ่ง ชักชวนกันปลูกฝ้ายเพื่อนำมาทอเป็นเสื้อผ้าสวมใส่สำหรับคนในหมู่บ้านและละแวกใกล้เคียง หมู่บ้านมีการพัฒนาและเจริญมาเป็นลำดับ จนมาระยะหนึ่งที่เจริญไปจากภายนอกเข้าสู่หมู่บ้าน มีแขกย้ายป่านำเข้าของเครื่องใช้ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมาขายคนในหมู่บ้าน การทอผ้าใช้เองในพื้นที่จึงลดลงเรื่อยๆ จนในที่สุดพื้นที่ที่ใช้สำหรับปลูกฝ้ายจำนวนมากก็ทิ้งร้างมีพืชพันธุ์อื่นๆขึ้นมาแทนที่จนกลายเป็นป่าไส ซึ่งตอนหลังมีการเรียกพื้นที่ที่ปลูกฝ้ายเดิมที่เป็นป่าไสนี้ว่า บ้านไสฝ้ายจนถึงปัจจุบัน เดิมเป็นหมู่ที่ 4 ตำบลวังหิน อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้แบ่งแยกหมู่บ้านมาเป็นหมู่ที่ 12 เมื่อพ.ศ. 2532 โดยมีนายอุดมมีบัวดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านพ.ศ. 2532 ถึงพ.ศ. 2559 2. นายนิพนธ์เดชารัตน์ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านพ.ศ. 2559 จนถึงปัจจุบัน